ฮัลโหลครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ได้ครับ
ถุงมาเอง
มีถุงมาใส่20 บาทพี่
ได้
ได้หมดไงป้าคุ้มไหมครับ
ครับ เอาถุงมาใส่เอาเองเอาถุงมาใส่เอาเอง
<laughs>
ผมจะมีกำไรไหม สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้ทรัพย์ศิริ Online บุกตลาดกลางวัดเทียนดัดกันซอยเทียนดัด เรามาจัดกิจกรรมหนึ่งคอนเทนต์หนึ่งนะครับโดยการที่เอาเสื้อผ้ามาขาย เป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งและมือสองของดารา นะครับเราจะขาย ในแบบของเราขายในแบบที่ ไม่มีใครขายนะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างไร ก็คือเราจะขายในราคาถุงละ20 บาท ถุงละ20 บาทไม่งงนะครับ บางท่านมีถุงเล็ก จะใส่กี่ตัวก็แล้วแต่พี่ตามความสามารถของพี่บางท่านมีเป้ ก็20 บาทจะใส่กี่ตัวก็เรื่องของพี่บางท่านมีกระสอบก็20 บาทจะใส่กี่ตัวก็เรื่องของพี่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันเราจะดูซิว่า สินค้าเสื้อผ้ามือสองดาราเราเนี่ย จะขายดีหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วเดี๋ยว พฤหัสหน้าเราก็จะเป็นอีก EP หนึ่งเราดูซิว่าเราจะลองเอาพวก สินค้าญี่ปุ่นที่เป็นพวกรองเท้าเซรามิกตุ๊กตาหรืออะไรต่างๆนะมาขายในถุงละ20ดูว่าพี่น้องแถวนี้จะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะฮะเดี๋ยววันนี้ลองไปตามชมกันดูนะครับเจอกันครับ
ว่าคุ้มไหมครับ20 บาทถุงหนึ่งครับ
เกินคุ้มเลยค่ะ
<laughs> เสื้อผ้า
เยี่ยมมาก
คุ้มไหมครับ คุ้มไหมครับ
มาคุ้มครับ
ถุงละ20พี่ถุงละ 20 ครับ
มาใหม่เด้อเดี๋ยวมาดีมากเลยค่ะ
ครับไงครับก็ราคานี้
ดีมากเลยนะครับ
ครับคุ้มไหมครับ
คุ้มค่ะ
ผมดีมากเลยครับ
ครับผม
มาใหม่นะคะ
ครับ
หาเสื้อผ้ามือสองถุงละ 20 บาทกราบเรียนเชิญครับจะหมดแล้วครับ
มันก็ โกอยู่นะคะ แต่นี่เหมือนเสื้อใหม่อยู่นะ
ครับ
ดีค่ะ
คุ้มไหมครับ คุ้มไหมครับ
ดีแล้วก็คุ้มค่ะ
ครับ
ถุงละ20 บาท
ถุงละ20 บาทพี่
ถุงละ 20 บาทถุงละ 20 บาท
ถุงพี่ครับกี่ตัวก็ได้ครับ 20 พี่
ตัวก็ได้ครับพี่ 20ครับ
กี่ตัวก็ได้ครับพี่หยิบแล้วกรุณาจ่ายตังค์ด้วยนะครับผม
ถุงละ 20 ครับ
หยิบแล้วกรุณาจ่ายตังค์ด้วยนะครับ
ถุงละ 20บาทพี่เลือกเอาตามอัธยา
หยิบแล้วกรุณาจ่ายตังค์ผมด้วย
จ้าเอาเลยพี่เอาเลยครับเอาเลยครับ เอาเลยครับตามสบายครับ
นะครับผม ถุงละ20พี่ถุงละ20นะครับขออนุญาตใช้เสียงนะครับผมนิดนึงนะฮะ
โอ้ป้าหยีใส่แล้ว ป้าหยีใส่แล้วเท่เลย
อ้าว
หยิบใส่ถุงใส่ตัวไปเลย
ป้าหยีสัมภาษณ์นะครับป้าหยีครับ
ทุกคนล้นหลามไหมครับดู
20 บาทครับ20 บาททุกตัวเลยครับผมนะฮะ โอ้ยโปรโมชั่นนี้นานๆมาทีครับพี่ๆครับนะฮะ
ถุงละ20 บาทนะครับย้ำ
ผมรับประกันได้อิ่มกันแน่นอนครับพี่รับประกันครับเสื้อผ้ามือสองของเราฟรี
ขนถุงมาเอง
80% พี่นะฮะบางตัวใส่แค่ครั้งเดียวเองนะครับพี่ๆครับ
ขนถุงมาเอง ยินดีครับ
ป้าหยีครับลองใส่ดูสิครับผมป้าหยีครับ
เอากระสอบปุ๋ยเอากระสอบป่านมาใส่เอาเองตามอัธยาศัยครับ
โอ้โห ตายแล้วตายแล้วเลือกเอาเลยครับผมเลือกเอาเลยครับ
เราจะเจอกันวีคละ 1 ครั้ง
เลือกเลยครับเลือกเลยครับ
5:30 ทุกวันพฤหัสนะครับ
พี่จะเซ็กซี่ไปไหมครับ
สัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องของรองเท้า
เซ็กซี่ไปไหม สีสันเลยนะครับผม
ใส่ถุงเสร็จแล้วคิดเงินกับพี่
ถุงละ 20
ตุ๊กตาญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ท่านในถุงละ20
คนซื้อกลมนะครับ
บาท
หยิบแล้วนะฮะขอบคุณมากครับผม20 บาทมาแล้วครับผมใบแรกครับ 20 บาทครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
20 บาทมาแล้วครับ
เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอย่างนี้ทุกวันพฤหัสนะครับ สัปดาห์ละ1 ครั้งครับ แวะมาได้ทุกวันพฤหัสเลยนะครับ ครับขอบคุณครับ
เราจะเอา
ครับ
สี่ล็อก เอาถุงมาเองนะครับเอาถุงมาเองนะครับ
ต้องเอาถุงมาเองนะครับพี่ต้องมีถุงมาเองเท่านั้นนะครับ
ใส่เยอะๆนะลูก ตัวเองเสื้อดำเอาไปเยอะๆพี่ขาย20 บาทเองถุงนั่นน่ะ ให้เขาได้ 20 บาท
20 บาทครับ20 บาทครับผม
พอแล้วล่ะไม่รู้จะเอาอะไร
ครับผมครับขอสัมภาษณ์นะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ทำไมไม่เอาไปเยอะๆ
เป็นยังไงครับกับราคานี้
โอเคค่ะ โอเคเลย
ต้องมี
ถุงละ 20 บาทถุงละ20
คุ้มไหมครับ คุ้มไหมครับ
คุ้มค่ะคุ้มจะไม่รู้ว่าได้อะไรมาหรอก
บาท
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับพี่เท่านั้นครับ
เลือกเอาเลยครับพี่ใส่ไปเยอะๆครับ ดูสิครับผมจะได้กำไรไหม
พี่เจมส์
ถุงละ20 บาทครับพี่ๆครับ
20 บาทพี่20 บาทครับมีถุง
เป็นไงป้าคุ้มไหมครับ
เอาถุงมาใส่เอาเองเอาถุงมาใส่เอง
คุ้มครับคุ้มคุ้มจริงๆ
<laughs> ขอบคุณครับ
หยิบละ 20คุ้ม
ผมจะมีกำไรไหม
ไม่มี
<laughs> พี่เอาถุงมาใส่
<laughs> เอาถุงมาใส่ครับพี่
เอาถุงมาใส่
ถุงเล็กถุงใหญ่ได้หมดเลยครับพี่
มันมี 80% เป็นเสื้อใหม่นะครับ
ได้ครับ
80% เป็นเสื้อผ้าใหม่
ใส่เต็มถุงไปเลยครับพี่
อีก 20% เป็นเสื้อผ้าที่ใส่ครั้งเดียว
มาถือเอามาใหม่นะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เอาไปส่งเล่าค่ะแม่
เอา
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกิจกรรมของทรัพย์ศิริ Online ที่วันนี้แวะมาที่ตลาดกลางซอยเทียนดัด ก็เอา เสื้อผ้ามาขาย ถุงละ20 บาทถุงละ20 บาท ก็พี่น้องก็ตอบรับดีนะครับ reaction ค่อนข้างดีมากเลยแล้วก็วันพฤหัสหน้าเราจะพยายามที่จะเอาสินค้าอื่นเข้ามา ขายดูซิว่าถุงละ20 บาทเนี่ยเขาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ได้กี่บาทฮะเดี๋ยวดูฮะ
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
ลงทุนไป 2,000 ลงทุนไป 2,000 วันนี้เราได้กี่บาทฮะ เราลงทุนไป 2,000 กับกิจกรรมนี้นะฮะ 1 2 4 6 8 100 2 4 6 8 10 ได้มา 270ครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะ270สำหรับวันนี้
200
ก็เดี๋ยวไว้ตามต่อใน EP หน้าว่า เราจะขายอะไรในวันพฤหัส ในถุงในกิจกรรมถุงละ20 บาทเจอกันใหม่สวัสดีครับ